ซื้อของกินเข้าบ้านสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักในเซเว่นกันค่ะ เป็นของที่เก็บได้นานอร่อยแล้วก็ไม่อ้วนด้วย เพิ่งรู้ว่าเซเว่นมีน้ำมันมะกอกขายด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีทุกสาขาหรือเปล่าเนาะ พิชาจะซื้อไว้เป็นประจำเลยค่ะ แล้วก็เอามาแบ่งใส่ขวดสเปรย์นะคะ เวลาเราใช้ก็ใช้ไอ้ขวดสเปรย์นั่นนะคะ ฉีดๆประหยัดด้วย แล้วก็ต่อไปเป็นปลากระป๋องของพี่ฟ้านะคะ อันนี้คือกำลังฮิตเต็ม TikTok เลย ของโรซ่าอันนี้อร่อยค่ะ ถ้ากินหมดกระป๋องเนี่ยจะได้ สองร้อย แคลโปรตีน ยี่สิบแปด กรัมเยอะนะคะ น้ำตาล สี่ กรัมไม่เยอะเลย โซเดียม หกร้อย มิลลิกรัมก็แอบเยอะอยู่นิดนึง อ่ะต่อไปอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ปลาทูน่านะคะ แนะนำให้ซื้อเป็นในน้ำเกลือหรือว่าน้ำแร่ก็ได้ แล้วก็น้ำพริกทูน่าแบบสูตรน้ำพริกนรกอันนี้อร่อยมากพิชาชอบมากินแบบกับไข่เจียวราดข้าวอร่อยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ แคลโปรตีน เก้า กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาล หก กรัมได้อยู่ อันนี้เป็นซอสหอยสูตร low sodium นะคะ ถ้าซื้อติดบ้านได้ก็ซื้อนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะมีแค่ ยี่สิบ แคลเอง น้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอมนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลนะคะพิชามีติดบ้านตลอดค่ะ เวลากินไก่แบบแห้งๆเบื่อๆก็เนี่ยค่ะน้ำจิ้มช่วยได้อ่ะใครที่ชอบกินกาแฟนะคะ แนะนำเนสกาแฟซองนี้เลยค่ะ แบบห้าแคลเท่านั้นเองคือพิชาไม่นับแคลเลยนะคะ แบบไม่มีน้ำตาล แต่ถ้าใครกินไม่ไหวก็แนะนำอันนี้ก็ได้นะคะ เป็นน้ำตาลทราย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็อันนี้ก็ได้ค่ะอ่ะลดลงให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มี เจ็ดสิบ แคลน้ำตาล สาม กรัมก็กินได้อยู่ค่ะ และเวลาทุกคนเข้าเซเว่นซื้อของกินอะไรกันบ้างมาบอกกันหน่อยค่ะ